มาสัปดาห์นี้ ผักหลายๆอย่างก็เริ่มโตขึ้น เมื่อกี้ถั่วฝักยาวก็เริ่มโต มะเขือก็โตขึ้นเยอะเลย คะน้าก็โตขึ้น เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเก็บไปผัดซะหน่อย นี่ก็ไปเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจากที่บ้าน ที่สมุทรปราการเอาไว้ที่เมืองกาญนี่เลย เดี๋ยวมาขยายต่ออะไรที่นี่เลยทำต่อที่นี่เลย บัวกอนี้ในคลองไส้ไก่ออกดอกแล้ว ก็ อันนี้ผักบุ้ง แม่ทำปลูกไว้ในคลองไส้ไก่ เริ่มแตกยอด ส่วนบัวกออื่นๆตรงนี้ยังเล็กๆอยู่เลย แต่ก็โอเค ค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆ วันนี้ก็ฝนมาอีกแล้ว จะตกหรือเปล่าเนาะ